สวัสดีค่ะ ทุกๆคนที่ติดตาม มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ สวัสดีทุกคนที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ตามที่บอกนะคะ จะเป็นการคำนวณรายวันนำมาฝากทุกคนนะคะ มายเลิฟเจเจ ไม่ได้ให้ดูนะคะ ก็จะอ่านให้ฟังเนาะนะคะ เพราะว่าบางทีลงเป็นการนะคะ เป็นคลิปให้เห็นนะคะ มันจะไปซ้ำกันกับช่องยูมารุมฮักนายูก็เลยจะอ่านเอาอย่างเดียวนะคะ ก็ให้จดเอาแล้วกันนะคะ ใครที่นะคะ ชอบการลงทุนเนาะนะคะ ก็จดเอาแล้วกันนะคะ แต่ก่อนจะไปฟังเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนจาก มายเลิฟเจเจ ก่อนนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งของแต่ละประเทศนั้นๆ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดเสมอ ควรพิจารณาให้มากๆก่อนการลงทุนทุกครั้ง มายเลิฟเจเจ ไม่มีญาณวิเศษใดๆ ที่จะหยั่งรู้อนาคตได้นะคะ ว่าตัวเลขจะมาตัวไหน เป็นแค่การคำนวณตามสูตรที่คิดค้นขึ้นมา เพื่อเป็นแนวทางนำมาฝากนะคะ ไม่อนุญาตให้วางลิงก์ใดๆใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยเนาะว่า มายเลิฟเจเจ นะคะ จะคำนวณเป็นแบบไหนนะคะ วันนี้นะคะลาวทั้งสองลาวหลุดหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลาวสตาร์ลาวพัฒนานะคะ แต่ มายเลิฟเจ ไม่ได้ลงในช่องของมายเลิฟเจเจ นะคะ เพราะว่า มายเลิฟเจ ไปลงที่ช่องยูมารุมฮักได้อยู่เนาะ ก็คือเมื่อคืนนี้มันทำงานเยอะแล้วมันไม่ได้ดูไม่ได้ลงให้นะคะเนาะ ในคลิปนี้ก็เลยจะเอาการคำนวณมาฝากนะคะ ทุกคนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะสำหรับลาวสตาร์ของพรุ่งนี้นะคะ ถ้าวันไหนสูตรหลุด มายเลิฟเจเจ ก็ต้องขอโทษขออภัยทุกคนนะคะ ถ้าวันไหนสูตรเข้า มายเลิฟเจเจ ก็ดีใจกับทุกคนนะคะ ให้พิจารณาตัวเองนะคะว่านะคะ ดูกำลังของตัวเองเป็นหลักนะคะ ทุกคน เพราะว่าสูตรมันมีเข้ามีหลุดเสมอนะคะ มันไม่ได้เข้าทุกวันนะคะ มายเลิฟเจ ไม่ได้เก่งด้วยนะคะ ทุกคนบอกไว้ก่อนเนาะ แต่เราคำนวณตามสูตรนี่แหละค่ะนำมาฝากนะคะ ลาวสตาร์พรุ่งนี้นะคะ ให้เด่น 3 4 ค่ะ จับคู่ให้นะคะ 34 30 40 72 71 21 3 ตัวนะคะ 034 730 240 172 371 421 4 ตัวนะคะ 7034 3172 1240 นะคะ ถ้าเป็น 6 ตัวก็จะเป็น 172 034 นะคะ เรามาต่อกันที่มาเลนะคะทุกคน มาเลงวดที่แล้วก็เข้าตัวเด่น3นะคะก็คือของวันพุธเนาะนะคะของวันพุธวันที่12นะคะก็เข้าตัวเด่น3นะคะแต่จับคู่ไม่มีนะคะเพราะเขาเป็นเบิ้ลเนาะแล้วก็ในสูตรไม่มี0มี1แต่ไม่มี0นะคะเรามาดูพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้ให้เด่น09นะคะจับคู่09 01 91 83 85 35 3ตัวนะคะ103เอ้ย103ว่าซั่น109นะคะทุกคนจะมา03หรือเปล่าเนี่ยในสูตรมี03แต่ไม่ได้จับให้นะคะ109 801 391 583 085 935 4ตัวนะคะ8109 0583 5391นะคะเด่น09นะคะ6ตัวนะคะ583 109มาต่อกันที่ฮานอยนะคะฮานอยวันนี้เฉพาะกิจหลุดนะคะทุกคนพิเศษในสูตรมี912จับให้ไม่ได้นะคะก็เข้าตัวเด่นรอง1นะคะส่วนปกตินะคะเข้าตัวเด่นที่กลมให้ก็คือ87นะคะในสูตรมี287นะคะแต่จับ3ตัวให้ไม่ได้เนาะนะคะก็เข้าตัวเด่นไป87แล้วก็เข้าตัวเด่นรอง1นะคะส่วน VIP นี้ก็ดีใจนะคะเพราะว่าเข้าตัวเด่นทั้ง2ตัวก็คือ0กับ5นะคะและก็เจาะ57ให้นะคะในสูตรมี2นะคะแต่จับ02ให้ไม่ได้เนาะก็จับได้แค่57แล้วก็ตัวเด่น0กับ5นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้ฮานอยเฉพาะกิจนะคะให้เด่น08จับคู่นะคะ08 07 87 52 54 24 3ตัวนะคะ708 507 287 452 054 824 4 ตัวนะคะ 5708 0452 4287 เด่น 08 6 ตัวนะคะ 452 708 มาต่อกันที่ฮานอยพิเศษนะคะ เด่น 20 จับคู่ 20 28 08 67 65 75 3 ตัวนะคะ 820 628 708 567 265 075 4 ตัวนะคะ 6820 2567 5708 เสียงจะหายแล้ว เด่น 20 6 ตัวนะคะ 567 820 ฮานอยปกตินะคะ <coughs> ขอโทษขออภัยด้วยเสียงจะหายนะ เริ่มดึกมาแล้วเสียงเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนเนาะ เที่ยงคืนกว่าแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูฮานอยปกตินะคะ เด่น 83 นะคะ จับคู่ 83 80 30 74 79 49 3 ตัวนะคะ 083 780 430 974 879 349 4 ตัวนะคะ 9083 8974 7430 เด่น 83 6 ตัวนะคะ 974 083 ต่อกันที่ฮานอย VIP นะคะ เด่น 72 จับคู่นะคะ 72 75 25 09 08 98 3 ตัวนะคะ 572 075 925 809 708 298 4 ตัวนะคะ 0572 7809 8925 เด่น 72 6 ตัวนะคะ 809 572 ครบแล้วนะคะสำหรับรายวันพรุ่งนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคน จับเจอสูตรที่คำนวณเข้านะคะ คิดไว้เสมอนะคะ สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดเสมอ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ก็ขอให้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการ โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย เหลือกินเหลือใช้ เป็นเศรษฐีกันทุกๆคนเจอกันใหม่คลิปหน้าพรุ่งนี้นะคะ ไม่ใช่พรุ่งนี้สิ คลิปวันนี้แหละค่ะ วันที่ 15 แต่เป็นตอนกลางวันของที่นี่นะคะ เพราะว่า มายเลิฟเจ จะเข้านอนแล้วเนาะก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ